สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะเด็กๆ เราก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนสุพรรณภูมิของเราค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เรื่องการลบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จุดประสงค์ของเรื่องนี้นั่นก็คือ นักเรียนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ช่วยในการหาตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันดีกว่าค่ะ
เรามาทบทวนเรื่องการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันดีกว่าค่ะ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆเห็นตัวเลขสามตัวนั่นก็คือ เจ็ด เก้า และสองนะคะ อ่ะ เรามาดู เราก็จะเขียนได้ว่า เจ็ด บวก สอง เท่ากับ เก้า เขียนได้ว่า เก้า ลบ เจ็ด เท่ากับ สอง อ่ะ เด็กๆดูนะคะ เปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นการบวกผลลัพธ์จะมากที่สุดค่ะ แต่ถ้าเป็นการลบตัวตั้งจะต้องมากที่สุดนะคะ เราได้ เก้า ลบ เจ็ด เท่ากับ สอง ก็จะได้ว่า เก้า ลบ สอง เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็เห็นตัวเลขสามตัวนั่นก็คือ สาม ห้า และ แปด ค่ะ ถ้าเป็นการบวกเราก็จะเขียนได้ว่า สาม บวก ห้า เท่ากับ แปด การลบ อ่ะ เลขที่มากที่สุดผลลัพธ์ของการบวกก็คือ แปด ใช่ไหมคะ มาเป็นตัวตั้ง ลบ สาม เท่ากับ ห้า อ่ะ ต่อมา แปด ลบ ห้า ก็เท่ากับ สาม ค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องการลบโดยความสัมพันธ์ของการลบและการบวกนะคะ จำนวนทั้งหมดที่เป็นการรวมของจำนวนสองจำนวน เมื่อรู้จำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น เราสามารถหาอีกจำนวนหนึ่งได้ด้วยการลบค่ะ โดยจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้ง อ่ะ อย่างเช่น จำนวนทั้งหมดก็คือ สาม บวกกับ ห้า เท่ากับ แปด ใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้จำนวนแรกแล้วนั่นก็คือ สาม เราก็หาอีกจำนวนได้โดยการลบ นั่นก็คือนำ แปด ลบกับ สาม ก็จะเท่ากับ ห้า เราก็จะรู้อีกจำนวนหนึ่งนั้นก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อมา สิบ เด็กๆดูนะคะ สิบ มาจาก แปด รวมกับ สอง เท่ากับ สิบ เมื่อเรารู้จำนวนแรกคือ สอง แล้ว เราก็นำจำนวนที่รวมนั่นก็คือ สิบ ลบกับ สอง เราจะได้เท่ากับ แปด ก็คือเราจะรู้อีกจำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะ
เราทบทวนกันไปแล้วค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม การลบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คำชี้แจง สามจุดสามจุดหนึ่ง นะคะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขลงในช่องว่าง และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ พร้อมกับระบายสีตามที่โจทย์กำหนดค่ะ เหมือนเดิม ครูเบียร์ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูเบียร์จะกลับมาเฉลย แต่ถ้าใครยังทำไม่ทันไม่ต้องร้องไห้นะ ทำให้เสร็จก่อนค่อยดูเฉลยค่ะ
เรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด กันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีดาวสีขาวและดาวสีดำทั้งหมด แปด ดวง เป็นดาวสีขาวไปแล้ว หก ดวง เป็นดาวสีดำเท่าไหร่คะ อ่ะ เราอยากรู้ เราก็มาหากันดีกว่าค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ว่า เรานำจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้งค่ะเด็กๆ นั่นคือแปด ลบกับจำนวนที่เรารู้แล้วนั่นก็คือหก แปดลบหก เราก็จะได้คำตอบคือ สอง ค่ะ ก็จะเป็นดาวสีดำ สอง ดวงนะคะ เด็กๆก็ระบายสีตามโจทย์กำหนดด้วย นั่นก็คือสีขาว หก สีดำ สอง นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ มีดาวสีเหลืองและดาวสีม่วงทั้งหมด หก ดวง เป็นดาวสีเหลืองไปแล้ว สาม ดวง อ่ะเด็กๆก็ระบายดาวสีเหลือง สาม ดวงก่อน และเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ นำจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้งนั่นก็คือ หก ลบกับจำนวนที่เรารู้แล้ว ตอนแรกก็คือ สาม หก ลบ สาม เราก็จะได้คำตอบก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นดาวสีม่วง สาม ดวงค่ะ ระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่สาม มีวงกลมสีฟ้า และวงกลมสีแดงทั้งหมดสามวง เป็นวงกลมสีฟ้าไปแล้วสองวง เรามาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะว่าเป็นวงกลมสีแดงกี่วง ประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ว่า สาม ลบสอง คำตอบก็คือ หนึ่งนั่นเองก็เป็นวงกลมสีแดงหนึ่งวง เราก็ระบายสีให้ถูกต้องด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายมีวงกลมสีเขียวและวงกลมสีเหลืองทั้งหมดเจ็ดวง เป็นวงกลมสีเขียวไปแล้วสี่วง สี่ดวง เป็นวงกลม สีเหลืองเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบดีกว่าค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การลบ นั่นก็คือนำจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้งคือเจ็ด ลบด้วยสี่ คำตอบก็จะเท่ากับสาม ก็เป็นวงกลมสีเหลืองสามดวงค่ะ
อ่าเฉลยหน้า สิบเอ็ด ไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสอง กันต่อ คำชี้แจงเขาให้เด็กๆเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่าเด็กๆดูในบ้านแต่ละหลังนะคะ อ่าดูบ้านหลังที่เป็นตัวอย่างก่อน ข้อที่หนึ่งจะมีตัวเลขสามตัวก็คือ หก แปด และสอง เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบค่ะ อ่ะ อย่างเช่น เราก็นำหกบวกสองเท่ากับแปด อ่ะ ผลลัพธ์ของการบวกจะมีค่ามากที่สุดนั่นเอง ต่อมาถ้าเป็นเครื่องหมายลบ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบตัวตั้งก็จะต้องมากที่สุด เราก็นำแปดลบสองเท่ากับหก ต่อมาก็คือนำแปดลบหกจะเท่ากับสองค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปในบ้านหลังอื่นๆ เด็กๆก็เติมตัวเลขให้ครบนะคะ ให้เวลาหนึ่งนาที ถ้ายังทำไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ
เรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า สิบสอง กันดีกว่าค่ะ อ่ะ เรามาดูบ้านหลังที่สองนะคะ มีตัวเลขสามตัวนั่นก็คือ สี่ ห้า และ เก้า เราจะมาใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบค่ะ อ่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวก เราก็จะนำ สี่ บวก ห้า เท่ากับ เก้า ค่ะ อ่ะ ถ้าเป็นการบวกเด็กๆสังเกตไหมคะ ผลลัพธ์จะมีค่ามากที่สุด อ่ะ ต่อมาการลบ เราก็นำ เก้า ลบ สี่ เราก็จะได้เท่ากับ ห้า ค่ะ อ่า เด็กๆดู สังเกตถ้าเป็นการลบตัวตั้งจะต้องมีค่ามากที่สุดค่ะ และต่อไป เก้า ลบ ห้า ก็เท่ากับ สี่ ค่ะ บ้านหลังที่สาม ข้อสามแล้วนะคะ มีเลขสามตัวคือ สี่ สอง และก็ หก อ่า การบวกเราก็นำ สี่ บวก สอง เท่ากับ หก การลบก็ หก ลบ สี่ เท่ากับ สอง และ หก ลบ สอง เท่ากับ สี่ ค่ะ อ่า บ้านหลังที่สี่แล้วนะ เด็กๆข้อสี่แล้ว มีตัวเลข เจ็ด เก้า และ สอง เจ็ด บวก สอง ก็เท่ากับ เก้า เก้า ลบ เจ็ด ก็เท่ากับ สอง เก้า ลบ สอง ก็เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ต่อมาข้อที่ห้า มีตัวเลขสามตัวคือ เจ็ด ห้า และ สอง อย่างเด็กๆดูสิ เครื่องหมายบวกเราจะนำตัวเลขอะไรบวกกันนะ นั่นก็คือ สอง บวกกับ ห้า เท่ากับ เจ็ด ต่อมาเครื่องหมายลบ เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า เจ็ด ลบ ห้า เท่ากับ สอง ค่ะ บ้านหลังสุดท้ายแล้วนะ บ้านหลังที่หกในหน้านี้ มีตัวเลขสามตัวคือ เจ็ด สาม และ สี่ อ่ะ เครื่องหมายบวกเราก็นำ สาม บวกกับ สี่ เราจะได้เท่ากับ เจ็ด เจ็ด ลบ สี่ ก็เท่ากับ สาม ถ้าเป็น เจ็ด ลบ สาม เด็กๆก็ตอบได้เลยว่ามันคือ สี่ นั่นเองค่ะ
อ่าและแบบฝึกหัดที่เราจะทำหน้าสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือแบบฝึกหัดหน้า สิบสาม นะคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องเหมือนหน้า สิบสอง เลย ในบ้านแต่ละหลังเด็กๆก็เติมตัวเลขในหัวใจให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ครูเบลให้เวลา เดี๋ยวครูเบลจะกลับมาเฉลยค่ะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆ
เรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า สิบสาม กันค่ะ แบบฝึกหัดหน้า สิบสาม ก็เหมือนหน้าที่ สิบสอง เลยเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ เรามาเริ่มจากบ้านหลังที่หนึ่งอ่ะบ้านหลังที่หนึ่งมีคือตัวเลขคือ สี่ ห้า และ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบค่ะอ่ะ เราก็จะได้ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า ห้า ลบ สี่ เท่ากับ หนึ่ง ห้า ลบ หนึ่ง เราก็จะได้เท่ากับ สี่ ค่ะ ต่อมาข้อที่สอง เราก็จะได้ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม สาม ลบ สอง เท่ากับ หนึ่ง อีกข้อหนึ่งเด็กๆก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ เราก็นำ สาม ลบ หนึ่ง เราก็จะได้เท่ากับ สอง ค่ะ ต่อมาข้อที่สาม มีตัวเลขคือ สอง ห้า และ สาม เด็กๆก็นำ สอง บวก สาม เราก็จะได้เท่ากับ ห้า ห้า ลบ สอง ก็เท่ากับ สาม อีกข้อหนึ่ง ห้า ลบ สาม ก็จะได้เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ มีตัวเลขสามตัวคือ สาม แปด ห้า อ่า เราก็นำ สาม บวก ห้า มันเท่ากับ แปด ผลลัพธ์ของการบวกจะมีค่ามากที่สุด อ่า ต่อมาก็นำ แปด ลบ สาม เด็กๆก็ได้เท่ากับ ห้า แล้วก็ แปด ลบ ห้า ก็เท่ากับ สาม นั่นเอง การลบตัวตั้งก็จะต้องมีค่ามากที่สุด ข้อที่ห้าแล้วค่ะ เก้า สอง เจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า เราก็นำ สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า เก้า ลบ สอง ก็เท่ากับ เจ็ด เก้า ลบ เจ็ด ก็เท่ากับ สอง อ่า ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วบ้านหลังที่หกแล้วเด็กๆ สาม เก้า หก เราก็นำ สาม บวก หก เท่ากับ เก้า เก้า ลบ สาม ก็เท่ากับ หก เก้า ลบ หก ก็เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ
อ่าวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันไปแล้ว ทำงานกันไปแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบทั้งสามหน้านะคะ แล้วพบกับครูเบียร์ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ